不不。嗯，现在怎么过一下路？怎么没苗米嘛？无线过一下马路，不难啊。嗯。嗯、啊。嗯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 

ไอ้หงอไลลาหม่อมมหามกะเจอหมูแต่ก็ก็ไงไอ้นั้นน่ะไม่ไม่ได้แจ้งเข้าเอาเออแล้วเค้าแจ้งอรกตั้งนานแล้วแจ้งไปเกี่ยวกัแล้ว อี้เหอัลวะราอี้กาเนวราตะแกนโนค้านเมนองอี้กะเนวปุคเปยมาเดนาแกบาละคูเปยโหมรกาอี้กาเลจวนเอ๊ะหะกะซอมะแตเนนโบบาละแตนโหตูบยอเรตูหะตวาโหมบะน่าวตะห่าวบะตวานีโรอะงานร้วบะบ่านีโรยอบเปยมายอบเลมุงงานร้วคะยะแชบะที่งานร้วยอบดิเน่บอวอจีอะจูยอ 对，好了，搞个，弄点玩意就买点东西，搞个领人，好了，只要不干，不生，只要不干，出来洗了，排湿，可能要得打奶呀，脑壳了，你没买，不听不拿钱的了，做，为啥漏沙的做？哎，那为啥没漏沙呢？还他妈，你这个不要变不要呢？你，哎，你这个不要变不要呢？你他妈你为啥没漏你不要呢？啊，为啥漏沙的毛，他这个啊，故意的没事的。 我还在路上，上山去嘛？我还在路口的我可累死人，我过年了，白死的。你把自家表来干嘛？哎？你把自家表来陪我嘛呀？哎？毛虎，你用我没呢？你不要看你班主任在高三的年，不有带你们班了？啊？啊？哎、啊？我嘛不有搞死的？哦吼！你那错啊！你那毛虎，你你咋白咋白，怕他妈呀？ เออเธอไม่ใช่ไหนนะเธอจะไปกลัวทำไมฮะกลัวทำไมฉันไม่กลัวหรอกเออมึงมีตาหม,มื่นสองไหมจะทางบัตรตองเงินให้พวกนี้มึงมีไหมกูไม่มีหรอกกูไม่มีเงินม,มึงอะ่ะเ,เออเน็ตประแซนซีเดี๋ยวนี้เน็ตเนี้ยแฉ่ตาเดี๋ยวพอนี่น้ำมาลาาล,มาาล้วน้าแฉ่ตาล้วมาตาล้นี่แค่ได้หนิเมย์จรนี่ริง

ตอนนี้ฉันไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ฉันไลฟ์สดอยู่ย่าเด็กเนี่ยตัวเองก็ไปตามเออใช่ไหมที่ว่าหักเงินเขาคนละหักเงินคนละห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยเขาบอกว่าใช่หรือไม่ใช่อันนี้ก็ฉันก็ไม่รู้รายละเอียดไงฉันถามเธอถ้าไม่ใช่เธอก็ไม่ใช่ก็กระจกไงใช่ปะไอ้ซ่าเอ้ยมึงไม่ต้องมาบอกตอนนี้ควายควายไอควายเธอไม่ใช่ว่าเธอด่าด่าได้คนเดียวนะมึงเออนในนะ ถาเป็นนายหน้าเตือนเนี่ยเขาเรียกว่านายหน้าเคี้ยทําบาตเนี่ยทําบัตรบอมเนี่ยนะมือเคี้ยมากเลยอ่ะมือเคี้ยสุดสุดโอ้เคี้ยสุดสุดเขาเรียกว่าเคี้ยจ้ะเขาเรียกว่าเคี้ยเคี้ยสุดสุดโอ้เป็นพม่าคาเลยวะเคี้ยสุดสุดไอฮานี่โอ้โหถ้าไม่ใช่ถ้ามึงไม่ไม่เธอถ้าเมื่ใช่เธอเป็นนายหน้าเธอจะไปเจ๊บทําไมวะกูงงมากเลยเธอกูงงมากเลยเั่นไม่ได้พูดถึงเธอ เรื่องเรื่องของของคนคนอื่นทำไมอะอ่ะอ่ะเธอมาสารเลนแนทำไมาอ่ะอีสลัดลนแออีกี่แล่